ด่วนอีก สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นลมหนาวปะทะฝนใครจะอยู่ใครจะไป ประกาศกรมอุตุฉบับที่ สิบถึงสิบสอง พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิทยพรลุงพลาใจทาง Facebook วันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตาม เส้นทางของพายุเฟิงเฉินในขณะนี้ รวมถึงแนวโน้มผลกระทบที่จะทำให้บริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองและมีเมฆเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้อิทธิพลของพายุเฟิงเฉิน จะเริ่มกระทบตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม ล่าสุดโมเดลปรับใหม่แล้วนะครับ ในวันนี้ ยี่สิบสอง ตุลาคม จะเริ่มได้รับอิทธิพลจากพายุเฟิงเฉินนะครับ หรือในอีก สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้านี้ซึ่งลมหนาวหรือบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น หรือเส้นไอโซบาร์จะถูกในด้านของพายุเฟิงเฉิน ดึงฉุดกระชากลงมานะครับ ทำให้มีอากาศเย็นแผ่วๆภาคเหนือภาคอีสาน เริ่มได้สัมผัสนะครับ บริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภู ก็จะมีอากาศหนาวเข้ามาในบางจุดบางพื้นที่แต่ผลกระทบบริเวณพื้นที่อีสานฝั่งตะวันออก นอกจากจะมีอากาศเย็นเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีฝนปนกับอากาศเย็นเข้ามาด้วย ซึ่งจะเริ่มในอีก สิบสอง ชั่วโมงข้างหน้านะครับ คาดการณ์หลัง สิบแปดนาฬิกาของคืนนี้ จะเริ่มมีผลกระทบ ทำให้มีฝนรินๆปรอยๆเข้ามาบางพื้นที่ ซึ่งในขณะนี้ก็เริ่มมีเมฆครึ้มเข้ามาแล้วนะครับ ในบางจุดบางพื้นที่ของอีสานฝั่งตะวันออก แต่ฝนโดยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางที่จะเข้ามาในช่วงนี้ดังนั้นนะครับ ลมหนาวหรือบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ก็ลงมาปะทะในช่วงจังหวะของฝนหรือการพัดนำความชื้นของพายุเฟิงเฉินกระจายตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยโดยส่วนใหญ่ก็จะไม่เน้นฝนตกหนักตกแรงอะไรนะครับ พอให้รู้ว่ามีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาเฉยๆนะครับ และมีเมฆครึ้มเข้ามามากส่วนฝนตกหนักถึงหนักมากจะเน้นไปที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ แต่ไม่ใช่อิทธิพลโดยตรงของพายุจะเป็นอิทธิพลของแนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน ดังนั้นนะครับในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก จึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก ตุลาคม ซึ่งอิทธิพลของพายุเฟิงเฉินจะทำให้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบน ทำให้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และฝนตกหนักมากบางพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะครับเฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมากฝนสะสม อาจเสี่ยงที่จะเกิดภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขานะครับส่วนคลื่นลมทะเลอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศในเรื่องของพายุเฟิงเฉินนะครับพายุเฟิงเฉินปกคลุมบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนในวันนี้จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งในบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลางนะครับดังนั้น ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมพายุจะค่อยๆอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศเวียดนามทางตอนบนและทะเลจีนใต้ตอนบนโดยพายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่อิทธิพลของเฟิงเฉินนะครับจะขยับไม่ได้ผลกระทบเข้ามาคือกระทบในวันนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมโดยบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่เนื่องจากร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมถึงพื้นที่น้ำท่วมขังส่วนคลื่นลมทะเลอ่าวไทยทางตอนบนและอันดามันจะมีกำลังปานกลางคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตรชาวเรือขอให้ระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง โดยกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตกหนักมากตั้งแต่ เก้าสิบ มิลลิเมตรขึ้นไป ยี่สิบสาม ตุลาคม ในบริเวณพื้นที่สงขลาปัตตานีและนราธิวาส ยี่สิบสี่ ตุลาคมบริเวณนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสตรังและสตูล ยี่สิบห้า ตุลาคมบริเวณพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสส่วนฝนตกหนัก สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตรถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ยี่สิบสาม ตุลาคมนครศรีธรรมราชพัทลุงยะลาระนองและสตูล ยี่สิบสี่ ตุลาคมสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาภูเก็ตและกระบี่ ยี่สิบห้า ตุลาคมชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลาระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ยี่สิบหก ตุลาคมประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล ต่อไปจะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝนนะครับ ยี่สิบสอง ตุลาคมจะเริ่มจากเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาฝนในบริเวณพื้นที่ หลังสวน หนึ่งจุดสี่ เกาะสอง หนึ่งจุดแปด ท่าชนะ สี่จุดหนึ่ง คุระบุรี เจ็ด ตะกั่วป่า สี่จุดแปด พังงา เจ็ดจุดแปด ภูเก็ต สองจุดหนึ่ง กระบี่ สิบ บ้านนาสาร ห้าจุดแปด สุราษฎร์ธานี ห้าจุดหก ขนอม สี่จุดหนึ่ง ทุ่งใหญ่ สี่จุดหก กระบี่ เก้าจุดแปด นครศรีธรรมราช หก ชะอวด ห้า ตรัง สี่จุดหนึ่ง พัทลุง สองจุดเจ็ด บ้านคีรีวงศ์ ห้า หาดใหญ่ หนึ่งจุดสอง ปัตตานี หนึ่งจุดเจ็ด ยะลา สี่จุดหก และนราธิวาส หนึ่งจุดหก สิบห้านาฬิกายี่สิบสอง ตุลาคม ฝนในบริเวณพื้นที่เกาะ สอง ศูนย์จุดเจ็ด ตะกั่วป่า หนึ่งจุดหก ภูเก็ต หนึ่ง นครศรีธรรมราช สองจุดหก ตรัง ห้าจุดหก หาดใหญ่ ห้าจุดห้า และยะลา ห้าจุดห้า โดย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนน้อย โดยภาคเหนือภาคอีสานเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ และมีลมแรง ส่วนนะครับอุณหภูมิก็จะค่อยๆเริ่มลดลง เนื่องจากมีบริเวณความกดอากาศสูงเหนือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ในขณะนี้นะครับ และประเทศเวียดนามทางตอนบนแล้ว แผ่เข้ามาปกคลุมประเทศลาวทางตอนบน และภาคอีสานทางตอนบนในวันนี้ ขณะที่ลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่พัทลุง สงขลา และปัตตานีระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองฝนตกหนัก ฝนสะสมเพิ่มความระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีน้ำท่วมขังนะครับ ส่วนประเทศไทยทางตอนบนอย่างภาคเหนือภาคอีสานดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นตอนเช้าอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศา โดยจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางพื้นที่ฝั่งตะวันออกของภาค และมีเมฆเพิ่มมากขึ้น อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละเจ็ดสิบส่วนมากภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิดหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ